วันนี้นะคะอวบก็ได้เข้ามาติดตามผลงานหลังการใช้ชุดคู่หูแพนกับทุเรียนเล็กนะคะที่เกิดอาการใบเหลืองแคระแกรนนะคะไม่โตไม่แตกยอดไม่รัดใบเลย นี่หลังจากพ่นไปเจ็ดวันนะคะทุกท่าน กำลังรัดยอดมาทุกต้นค่ะ นี่คือยอดของเขาก็ต้องบอกว่า รัดยอดไวแล้วก็ยอดนะคะมี คือเขาเรียกว่ามันมันแทงยาวไวเนาะ มีความสมบูรณ์นี่ขนาดว่าต้นเล็กๆนะคะ เจ็ดวันหลังจากพ่น เนี่ยค่ะ ส่วนต้นนี้ก็กำลังแตกมาอันนี้คือไม่แตกเลย เราใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรไปแล้วนะคะทางดิน ละลายหมดแล้วค่ะ อันนี้ปลูกใหม่นะคะซ่อมแซม กำลังแตก นี่ค่ะแปลงนี้ทุเรียนเล็ก ต้องบอกว่าบวชทั้งแปลง <laughs> คำว่าบวชทั้งแปลงก็คือเหลืองไงคะเหลืองแล้วก็ ไม่โตไม่รัดใบไม่รัดยอดนะคะไม่แตกคำว่าไม่แตกยอดไม่รัดใบก็คือรากไม่เดิน คือเป็นภาษาชาวสวน นะคะก็อาจจะ ฟังงงๆบ้างแต่ว่าความหมายก็คือการแตกยอดรัดใบนั่นเองค่ะ ทุเรียนเล็กจะโตไวก็ต้องมีการสร้างใบนะคะ ต้นนี้ก็กำลังค่ะ เนี่ยหลังจากฉีดพ่นไปเจ็ดวันเองนะคะ เหลืองๆก็เขียวขึ้น แต่ที่สำคัญโน่นยอดกำลังมานะคะแปลงนี้อยู่ในป่ามัน ดูสภาพค่ะบางต้น ไม่มีใบเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กัน หลังพ่นชุดคู่หูเจ็ดวัน เหลืองไหมคะเหลือง ใบดีไหมก็ไม่ดีนะคะแต่ว่า มันมีความเขียวขึ้นจากครั้งแรกที่เหลืองจัดกว่านี้อีกนะคะ แต่ที่สำคัญหลังฉีดพ่นชุดคู่หูเวอร์แพนสูตรพัฒนามาใหม่ของเรานะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรไปด้วยหนึ่งครั้งเนี่ย ดูยอดค่ะกำลังมานะคะนี่คือแตก แตกใหม่นะคะทุกคนไม่ใช่ยอดเดิมนะคะ นี่คือแตกมาใหม่ ไวค่ะเจ็ดวันเท่านั้นเอง นี่ อืมมีการพัฒนานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลงานกัน ต่อไปนะคะทุกคนว่าอย่าง ทุเรียนเล็กใบเหลืองอาการแบบนี้ ชุดคู่หูเวอร์แพลนและปุ๋ย ทางดิน สารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะคะจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหม แต่เบื้องต้นหลังใช้เจ็ดวันนี้ก็ เริ่มเห็นผลแล้วนะคะแสดงอาการ เนี่ยค่ะ นี่เนาะแตกยอดมาแล้ว นะคะ ติดตามผลงานกันต่อไปค่ะ กับทุเรียนภูเขาไฟที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ซึ่งวันนี้อวบก็ได้ลงพื้นที่มาติดตามผล มาดูแลลูกค้าสมาชิกของเรานะคะ ดูค่ะต้นนี้ก็ใบเขียวขึ้น แตกยอด นี่ค่ะ นี่ พัฒนาค่ะพัฒนา ดีขึ้นค่ะ
One thousand ninety, one one.